ละครสั้น FC เรื่อง ตกหลุมรัก ยายเด็กใหม่ หอ น่ารักเชียว ไปดูกันเลยค่ะ อ้าวทุกคนอยู่ในความสงบ วันนี้เราจะมีเด็กใหม่มาหนึ่งคน เพราะฉะนั้นทุกคนต้องต้อนรับอย่างดีนะ เอ๊ยยังไม่มาอีกเหรอเนี่ย มาวันแรกก็สายซะแล้ว เดี๋ยวครูขอดูชื่อก่อนใครนะ อ่ะรอให้เขามาแนะนำตัวเองก็แล้วกัน หน้าตีจริงๆ เนี่ยเหรอ โรงเรียนใหม่ ใหญ่ใช้ได้เลยนี่ จริงสิ ฉันสายแล้ว ขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยนะ วันนี้วันแรก แต่ฉันก็สาย สวัสดีจ้ะ ฉันชื่อมีนานะ เรียกสั้นๆ ก็มีนานั่นแหละ ชื่อเดือนเกิดเหมือนกับฉันซะด้วยสิ โอ้โห เปล่งประกายสุดๆไปเลย น่ารักอะไรเบอร์นี้ <coughs> เราต้องแนะนำตัวสักหน่อยแล้ว คุณครูคะ หนูขอดูแล มีนาเองนะคะ ฉัน ชื่อกัญญา จะดูแลเธอเอง จากวันนี้ไป ฉันจะเป็นเพื่อนสนิทของเธอ มีนา ได้จ้ะ นี่พวกเธอ อย่าเบียดกันสิ โอ้โห พอพักเที่ยงปุ๊บเอาเลยนะ ตะกี้ก็แนะนำตัวไปแล้วนะ ฉันชื่อกัญญา เธอชื่อมีนา สรุปเป็นเดือนเกิดใช่ไหม ใช่จ้า แหมทำเป็นตกใจ น่ารักนะเนี่ย ขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ชม ปะ เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันดีกว่า ฉันจะพาเธอ เที่ยวให้รอบโรงเรียนเลย โรงเรียนเนี้ยก็ไม่มีอะไรหรอก เพื่อนๆทุกคนก็น่ารัก ไม่มีใครบูลลี่ใคร และก็ไม่มีใครรังแกกัน ถ้าใครรังแกเธอ บอกฉันได้ ฉันจะจัดการให้น่วมเลย เข้าใจไหม หลังจากวันนั้นมา เราสองคนก็สนิทกันมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น และก็มากขึ้น อย่ายิ้มนะ เดี๋ยวฉันจะตกหลุมรักเธอ พรุ่งนี้ เจอกันที่บ้านเธอนะ มีนา เฮ้ย ฉัน ตกหลุมรัก ยายเด็กใหม่เข้าแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ดูสิ บรรยากาศพาไปจริงๆ เธอช่างเป็น ดั่งแสงอาทิตย์ที่สดใส โอ้ย ฉันพูดอะไรของฉันเนี่ย มาแล้ว รอนานหรือเปล่า ขอโทษด้วยนะ ไม่เป็นไรหรอก ฉันกลัวเธอจะหลงจะตาย ดีใจนะเนี่ยที่มาถูก วันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านเลย ก็ติวหนังสือกัน โอเคหรือเปล่า เราจะได้เข้ามหาลัยเดียวกันได้ จริงสิ เธอชอบวิชาวาดรูป ส่วนฉัน ก็ชอบเหมือนกัน นี่ สรุปว่ามาติว หรือว่ามามองหน้ากันเนี่ยฮะ เธอมองมาจะเป็นชั่วโมงแล้วนะ เฮ้ยถ้าฉันเป็นไอติม ฉันคงละลายไปแล้วล่ะเนี่ย เล่นมองสักขนาดนี้ เราสองคน ไปเที่ยวบ้านของกันละกัน พ่อกับแม่ ก็รักมีนามาก กินเยอะๆนะจ๊ะหนูมีนา เนี่ย กัญญาบอกว่า หนูอ่ะคือเพื่อนสนิทที่สุด เฮ้ยแม่ดีใจจังเลย ที่กัญญาจะมีเพื่อนสนิทกับเขาสักคน ไม่เคยมีเพื่อนสนิทเลยเหรอ ถามจริง ฉันคนแรกเหรอ แล้ว ฉันได้มาบ้านคนแรกหรือเปล่าฮะ ใช่สิ เธอนั่นแหละ คนแรก รีบๆกินเถอะน่า พรุ่งนี้วันหยุด เราจะไปเที่ยวกัน สองคนคุยกันงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งคุยดังๆก็ได้จ้ะแม่จะได้ได้ยิน เข้าใจไหมแหม น่ารักจริงๆเลย เหมือนมีลูกสาวสองคนเลยเฮ้ยดีใจจริงๆไม่ต้องคลอดลูกแฝดแต่ก็ได้ลูกสาวสองคน <laughs> ดีใจ รู้สึกว่าแม่ฉันจะชอบเธอมากเลยนะเนี่ย ทำเสน่ห์อะไรใส่แม่ฉันหรือเปล่าฮะมีนา อ่ะ ฉันรู้แล้ว เธอคงทำเสน่ห์แม่ฉันแน่ๆนั่งสิ เดี๋ยวก็ตกลงไปหรอก ตายมาฉันจะเหงานะรู้หรือเปล่า แหม ไม่เป็นอะไรหรอกน่าก็คนมันสนุกนี่นา ไม่ได้ทำเสน่ห์อะไรเลยนะ เพราะว่าฉันน่ารักอยู่แล้วใช่ไหม นี่ พูดอะไรแบบนี้ เฮ้ย ฉัน ฉันอะไรฮะ มีอะไรก็บอกมันสิ เก็บไว้ทำไมล่ะฮะ หรือว่า เธอจะบอกว่าฉันน่ารักฮะ และก็ จะขอฉันเป็นแฟนใช่ไหมะ ฮะ ใช่หรือเปล่า วันนี้เหรอ ใช่หรือเปล่าฮะ จะบ้าหรือไง จะบ้าหรือไง ใครจะไปบอก ไม่บอกหรอกนะ ถ้าเธอไม่บอก ฉันบอกเองก็แล้วกัน มีนา มาเป็นแฟนฉันนะ โอเคหรือเปล่า ถ้าไม่บอก โอเคก็แล้วกัน ขี้ตู่ชะมัดเลย จริงสิ เธอชอบฉัน ตั้งแต่ตอนไหนเหรอ บอกหน่อยสิ ตอนไหน ที่เธอชอบฉัน ตั้งแต่ก้าวแรก ที่เธอก้าวเข้ามาในโรงเรียน ฉันแอบมองอยู่ ที่หน้าต่าง หลังจากวันนั้น เราสองคน ก็ตกลงเป็นแฟนกัน โดยสมบูรณ์แบบ เราทั้งสองคนไปเที่ยวด้วยกัน ใช้ชีวิตติดกัน แทบจะเป็นปาท่องโก๋ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ก็ปีกว่าแล้ว ที่ฉันได้คบกับมีนา ขอบคุณนะ ที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตฉัน รักจังยายเด็กใหม่ ละครสั้น FC เรื่อง แฟนฉัน เป็นทอม โห เป็นทอมเลยเหรอเนี่ย ฉันชื่อเบลนะ มีเพื่อนสนิทอยู่หนึ่งคน ชื่อว่าฝ้าย ฝ้ายเนี่ยชอบทำตัวแปลกๆ ตั้งแต่เรียนม.1 แล้ว จนตอนนี้ม.6 ก็ยังทำตัวแปลกไม่เลิก ฉันรู้หรอกนะว่าเขาเป็นทอม และเราก็เป็นเพื่อนที่สนิทกันมาก จนวันหนึ่ง
เบล เดี๋ยววันเนี้ย ไปดูฉันซ้อมมวยหน่อยสิ นะนะนะ
ไปหัดเล่นมวยมาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย โห หวาดเสียวจะตาย
เอาเถอะน่าบอกให้ไปดูก็ไปดู เฮ้ย ก็ช่วยไม่ได้ เธออยากชอบผู้ชายที่มันแมนแมนไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ แต่เธอไม่ใช่ผู้ชาย เธอเป็นผู้หญิงนี่นา
เธอดูใหม่สิเบล ว่าฉันน่ะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชาย ดูดีๆ เฮ้ย คบกันมาตั้งหลายปีแล้ว ไม่รู้เหรอ ว่าฉันเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย สรุปเธอรู้หรือยังว่าฉันเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
ดูยังไงมันก็ผู้หญิงนี่นา มีตรงไหน ที่ดูแล้วเธอเป็นผู้ชายฮะ ดูสิ หน้าอกใหญ่กว่าฉันอีก จะบอกเหรอว่าตัวเองเป็นผู้ชาย บ้าไปแล้ว
ฉันไม่ใช่ผู้ชาย ฉันเป็นทอม เธอก็น่าจะรู้นี่ ล้อฉันเล่นอยู่เรื่อยเลยนะเบล
ก็ล้อเธอ มันสนุกดีนี่นา แล้วนี่จะทำอะไรน่ะ โอ้ย ฉันไม่อยากดูเลยคนต่อยมวย ฉันกลัวเลือด
นี่ ให้มาดูซ้อมมวย ไม่ได้เข้าห้องผ่าตัดซะหน่อย จะมีเลือดได้ยังไง เฮ้ย ผู้หญิงนะผู้หญิง ดูเอาไว้ นี่ ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย เล่นเยอะๆ เห็นไหมโห บ้าจัง เล่นแล้วทำไมนมมันใหญ่
<laughs> ตลกจังเลยอะ รู้อย่างนี้ ฉันเล่นตั้งนานแล้วดีกว่า
เอาอย่างนี้ ถ้าฉันชกชนะผู้ชายคนนั้น เธอเป็นแฟนฉันแล้วกันนะเบล
ก็ได้ สู้ๆนะ สู้ๆ สู้เขา เอาให้ชนะไปเลย จริงๆแล้ว ฉันก็ชอบฝ้ายตั้งนานแล้วแหละ แค่ไม่อยากจะบอก เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกัน ฝ้าย สู้สู้ สู้สู้ ฝ้ายสู้สู้ สู้เลย โห เฮ้ย จะชนะไหมเนี่ย ฝ้าย สู้สิ
โอ้โห ลุมกันแบบนี้ ฉันจะชนะได้ยังไงเนี่ย ไม่น่าแพ้เลยจริงๆนะฉันเนี่ย
ยังจะปากเก่งอีกนะ ดูสินะ หัวเขียวตาปูด เฮ้ย เล่นอะไรก็ไม่รู้ เอาจริงๆแล้วนะ
หยุด เธอหยุดพูดเดี๋ยวนี้เลย ฉันไม่อยากฟัง ฉันไม่อยากฟัง
อ้าว ไม่อยากฟังหรอกเหรอ จะบอกว่า ฉันตกลงเป็นแฟนกับเธอก็ได้ ไม่อยากฟัง ไม่พูดให้ฟังก็ได้ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็
เธอว่าอะไรนะเบล ตกลง เธอจะเป็นแฟนกับฉันเหรอ จริงๆนะ จริงหรือเปล่าเนี่ย อย่าหลอกให้ฉันดีใจล่ะ เธอจะเป็นแฟนกับฉัน จริงๆใช่ไหม
ของดีอะพูดได้แค่ครั้งเดียว เข้าใจไหม อากาศร้อนเนาะ
Yes ดีใจที่สุดในโลกเลย เธอหน้าแดงเหรอเบล หรือว่า เธอก็ตกหลุมรักฉันเหมือนกัน ฮะ เบล
ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่า ตอนนี้เราสองคนเป็นแฟนกันแล้ว และอย่าทำอะไรที่มันเป็นอันตรายแบบนี้อีก เข้าใจไหม
อะไรกันเนี่ย ฉันเป็นผู้ชาย ฉันต้องเป็นคนจูบเธอสิ เธอเล่นชิงจูบก่อนฉันได้ยังไงเนี่ยฮะ
ช่วยไม่ได้ เฮ้ย จริงๆแล้วฉันจะบอกความลับของฉันให้นะ ฝ้าย ฉันน่ะ ชอบเธอมาตั้งนานแล้ว แต่ฉันไม่กล้าบอก เข้าใจหรือเปล่า
ไงเป็นอย่างนั้นล่ะ พลอย ถ้าบอกตั้งแต่ต้น เราก็จะเป็นแฟนกันนานขึ้นนะ ถ้าเธอชอบฉันตอนป.6 แล้วก็ โอ้โห มันก็หลายปีอยู่นะ ดูสิ มันไม่มีอะไรที่มันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเลยอ่ะ เนี่ยพอเรา30มันก็ดูน้อย เข้าใจปะ เธอน่าจะบอกฉันตั้งแต่ตอนนั้น
บอกตอนไหนก็ไม่สำคัญหรอกนะ ฉันบอกตอนนี้หรือตอนไหนก็เหมือนกัน เอาเป็นว่า ตอนนี้เราเป็นแฟนกันแล้ว ฉันรักเธอ เธอรักฉัน จบนะ เยนมใหญ่
นี่ รอฉันโตก่อนเถอะ ฉันจะตัดมันทิ้งให้ดู บังอาจมันล้อฉัน
หลังจากที่เราตกลงเป็นแฟนกันแล้ว ทุกอย่างมันดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ เราสองคนรักกันมากกว่าเดิม มากกว่าตอนเป็นเพื่อนกันซะอีก ตอนนี้ฉันกับฝ้ายมีความสุขมากๆเลย ฉันไม่รู้หรอกว่าเริ่มรักฝ้ายตั้งแต่ตอนไหน หรือว่าอาจจะเป็นเพราะเราสนิทกัน เราเป็นเพื่อนกันมาก่อน มันก็เลยทำให้ฉันใจอ่อน รักผู้ชายคนนี้ ไม่ใช่สิ รักทอมคนนี้ มากจริงๆ หลังจากนั้น เมื่อเราโตขึ้น ฉันกับฝ้าย เราก็ได้แต่งงานกัน ใช้ชีวิตร่วมกัน มันยิ่งกว่าเพื่อน มันมากกว่าเพื่อน มันก็คือ ความรักดีๆนั่นเอง แฟนฉันเป็นทอม อยากจะบอกเอาไว้ รักนะ ฝ้าย
ฉันก็รักเธอ ยายตองเอ้ย
อย่าอิจฉากันไปนะทุกคน <laughs> ที่ฉัน มีความรัก ที่ดีที่สุด ดูสิ ยิ่งโตยิ่งหล่อ เฮ้ย สุดยอดไปเลย จากนี้ไป ฉันจะใช้ชีวิต คู่ของเราให้มีความสุข ละครสั้น FC เรื่อง หวานใจบอส วาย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  คุณแม่มาที่บริษัททำไมครับเนี่ย มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ ฉันได้ยินข่าวว่าแกกำลังหาเลขาอยู่ ฉันก็เลย หามาให้หนึ่งคน หนูดุดดาว เงียบทำไม ฮะ ฉันบอกว่าหนูดุดดาว จะให้มาเป็นเลขาของแก ต่อไปก็คงจะรักกันดี อนาคตแม่ก็จะให้มั่นกัน เข้าใจไหม ผมบอกแล้วไงครับ ว่าน้องดุดดาวไม่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้ อีกอย่างหนึ่ง ผมรับสมัครไว้แล้ว ผม จะไม่รับน้องดุดดาว มาเป็นเลขาเด็ดขาด แล้วก็คู่มั่นด้วย ไม่มีทาง คุณแม่กลับไปเถอะครับ ผมจะทำงานแล้ว อะไรกัน พูดขนาดนี้ แม่ไม่ฟังหรอกน่ายังไง หนูดุดดาว ก็ต้องเป็นเลขาของแกคนเดียวเท่านั้น เข้าใจไหม เฮ้ย เดี๋ยวก็คงจะมา แกรอหน่อยก็แล้วกันน่ะ ว่าไงประวิตร ฉันให้แกไปหาเลขามา นี่ก็3 วันแล้ว แกยังไม่ได้มีอีกเหรอฮะ แกอยากโดนไล่ออกเลยใช่ไหม ขอโทษครับบอส พอดีว่า ตอนนี้เลขาขาดนะครับ แต่ว่าวันนี้มีมาหนึ่งคนนะครับ พร้อมสัมภาษณ์เลยหรือเปล่าครับ ไม่ต้องสัมภาษณ์อะไรทั้งนั้น ฉันรับเลยก็แล้วกัน ไหน คนไหน ที่จะมาเป็นเลขาคนใหม่ของฉัน ขอดูหน้าหน่อยสิ ผู้ชายหรอกเหรอ ผู้ชาย เป็นเลขาได้เหรอ ได้ครับ ผมเรียนจบด้านเลขามา ผมสามารถเริ่มงานได้ทันทีครับ ถ้าอย่างนั้น ฉันก็รับนายก็แล้วกัน นี่ เลขาคนใหม่ของผมครับคุณแม่ แกจะเล่นไม้นี้กับฉันใช่ไหมฮะ ได้ ตำแหน่งนี้ฉันปล่อยไปก็ได้ แต่ตำแหน่งคู่มั่น แกต้องรับผิดชอบ ฉันไปละ คุณแม่ครับ ผมอายุจะ30แล้วนะครับ คุณแม่ยังจะมาบังคับผมเหมือนเด็กๆอีกเหรอครับเนี่ย ผมโตแล้วนะครับคุณแม่ ผมจะเลือกคู่มั่นของผมเอง ผมจะเลือกเจ้าสาวของผมเอง ไม่ส่งนะครับคุณแม่ นาย ชื่ออะไรนะ ตามฉันมา วันนี้ ฉันจะไปทำงานข้างนอก ชื่อเลครับ ผมชื่อเลครับ ไป เราไปข้างนอกกันดีกว่า รู้สึกว่าข้างในนี้ จะอึดอัดน่าดู จริงสิ นายชื่อ เลใช่ไหม ใช่หรือเปล่า ฉันเรียกถูกใช่ไหม ครับ ผมชื่อเลครับ แล้วนี่ บอสจะไปไหนล่ะครับ ไม่ต้องถามมากหรอกน่าฉันให้ตามมาก็ตามมาเถอะน่า เฮ้ย ค่อยรู้สึกดีขึ้นมาหน่อย มีบริษัท แต่คุณแม่ก็คุม เฮ้ยฉันจะบ่นให้นายฟังทำไมเนี่ย กินกาแฟเป็นหรือเปล่าฮะ เป็นครับเป็นครับ ผมชอบมากเลยครับ นายไม่ต้องทำตัว เก่งขนาดนั้นก็ได้ ฉัน ก็แค่เจ้านาย หรือนายจะเห็นฉันเป็นเพื่อนก็ได้นะตอนนี้ ฉันแทบจะไม่มีเพื่อนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เรียกฉัน ว่าคิมก็ได้ เข้าใจไหม มันจะได้ดูเป็นกันเองสักนิดนึง ฉันคิดแล้ว ว่านอกจากนายที่จะเป็นเลขาของฉันแล้ว ฉันให้นาย เป็นเพื่อนฉันอีกคนก็แล้วกัน ครับ บอส คุณคิม พรุ่งนี้วันหยุด นายมาหาฉันที่บ้าน เดี๋ยวฉัน จะส่งแผนที่ไปให้ เจอกันพรุ่งนี้ ห้ามมาสายล่ะ วันนี้ไม่ไปไหนใช่ไหม แม่ชวนหนูดุดดาวมาที่บ้าน หนูดุดดาวบอกว่าจะมาทำอาหารอร่อยๆให้แกกิน เพราะฉะนั้นแกก็ต้องอยู่บ้านและทำตัวดีๆ เข้าใจไหมตาคิม หึ ผม ไม่อยู่ครับวันนี้ พอดีว่ามีนัดคุยกับลูกค้า คุณแม่ ช่วยดูน้องดุจดาวไปด้วยก็แล้วกันนะครับ ขอให้ทานอาหารให้อร่อยนะครับคุณแม่ ผมไปแล้วครับ เฮ้ย มาเช้าดีนี่ แต่งตัวแบบนี้ หน้าตาก็น่ารักดีชะมัด ฉันเป็นอะไรเป็นเนี่ย ชมเลขา ซึ่งเป็นผู้ชายเนี่ยนะ จะบ้าตาย มาเช้าดีนี่ กินอะไรหรือยังปะ ไปกินข้างนอก ครับ พอดีว่ากลัวจะสาย ก็เลยต้องมาเช้าเป็นพิเศษนะครับ ไปแล้วเหรอครับ อย่ามัวงงอะไรเลย ไปเถอะหน้า ของอร่อยรออยู่ เร็วๆ เดี๋ยวฉันจะไม่รอนะ นายสั่งให้เต็มที่เลย อยากจะกินอะไรก็กิน เพราะว่า ฉันเลี้ยงนายเอง ถ้างั้นผมไม่เกรงใจแล้วนะครับ ผมจะสั่งให้ท้องแตกไปเลย คุณนี่ใจดีจริงๆเลยนะครับ ไม่เหมือนกับบอสคนก่อนๆเลย ฮ่า ฉัน ก็เป็นแบบนี้แหละ ไม่มีเพื่อน มีแต่งาน งาน และก็งาน บางทีฉันก็อยากจะหาเพื่อนบ้าง ไปดูหนัง มองฉันทำไม หรือว่า เห็นฉันหล่อฮะ ครับ คุณคิมหล่อมากครับ หล่อสุดๆไปเลย อย่างกับพระเอกหนังเลยครับ คุณแม่คะ พี่คิมไปไหนล่ะคะเนี่ย เลขาหนูก็ไม่ได้ มาก็ไม่เจออีก อะไรกันคะเนี่ย เฮ้ยคุณแม่คะ คุณแม่ได้ยินข่าวลือ ของวงการไฮโซเขาซุบซิบซุบซิบนินทาพี่คิมหรือเปล่าคะคุณแม่ แม่ได้ยินแล้ว หนูอย่าไปสนใจเลย มันไม่ใช่เรื่องจริง ลูกชายของแม่ เป็นผู้ชายทั้งแท่ง ไม่ใช่พวกตุ๊ดพวกเกย์อะไรพวกนั้นแน่นอน แม่ confirm เพราะว่าแม่เลี้ยงอย่างทนุถนอมมากับมือของแม่เอง เพราะฉะนั้นหนูจงเข้าใจด้วยนะจ๊ะหนูดุจดาว ถ้าหนูได้ไปแล้วก็ รับรอง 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 รับรองอะไรล่ะคะแม่ เพื่อที่จะสิคะ แต่ว่าหนูก็กลัวๆอยู่นะคะเนี่ย นี่ นายว่ายน้ำเป็นหรือเปล่าฮะ เล่ ว่ายเป็นหรือเปล่า ได้สิครับ บ้านผมน่ะ อาชีพประมงเชียวนะครับ จริงสิ คุณคิม มีอะไรก็พูดมาเถอะน่าฉันฟังอยู่ เหนื่อยละเข้าฟังดีกว่า ฉันมีเรื่องอะไรจะพูดกับนายตั้งเยอะตั้งแยะน่ะ มีเรื่องอะไรจะคุยกับผมล่ะครับ เรื่องงานเหรอครับ ผมทำงานไม่ดีตรงไหนครับ แต่ว่าผมก็ผ่านโปรแล้วนะครับ คุณจะไล่ผมออกไม่ได้แล้วนะครับคุณคิม ใครบอกว่าฉันจะไล่นายออก ฉัน จะบอกว่า เป็นแฟนกับฉันไหม หึ ถ้าไม่ตอบ ถือว่า ตกลง จากนี้ไป นายคือแฟนฉัน